สวัสดีครับผมช่างเป้จากร้าน Smile IT นะครับ ก็ตอนนี้นะครับเรามาอยู่กับเครื่อง MacBook Pro นะครับ Retina A1502 นะครับ เครื่องรุ่นนี้จะเป็นเครื่องรุ่นปี 2013-2014 นะฮะ ลูกค้าเนี่ย เอาเข้ามาให้ซ่อมนะครับ ในอาการ เปิดไม่ติดชาร์จไฟไม่เข้านะครับ แล้วก็ ตัวสายชาร์จนะครับไม่ขึ้นไฟอะไรเลยนะครับ ไม่ขึ้นไฟสีเขียวสีส้มนะครับ ไฟสีเขียวสีส้มเป็นยังไงนะครับเดี๋ยวผมจะเอาให้ดูนะครับ เวลาเราเสียบตัวอะแดปเตอร์ไปเนี่ย จะมีไฟสถานะขึ้นอยู่นะครับจะมีอยู่2สีนะครับ ไฟสี เขียวคือชาร์จเต็มนะครับ ส่วนไฟสีส้มเนี่ยคือกำลังชาร์จนะครับ ถ้าเราเสียบไปก่อนเนี่ยมันจะขึ้นสีเขียวนะครับ แต่พอผ่านไปสักพักถ้าเครื่องมันชาร์จเนี่ย มันจะขึ้นเป็นสีส้มนะครับ แต่ก่อนหน้านี้นะครับ ตัวไฟสถานะตรงนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับ เครื่องเนี่ยก็ ชาร์จไม่เข้านะครับ แล้วก็เครื่องเนี่ยเปิดทำงานไม่ได้นะครับ เครื่องเปิดไม่ติดด้วยนะฮะ ตอนนี้ก็ซ่อมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะ ลองเปิดเครื่องให้ดูนะครับ ไฟสีเขียวสีส้มนะครับ ก็ขึ้นเป็นปกติแล้วนะครับ แล้วก็ตัว เครื่องที่บอร์ดนะครับ ก็ใช้งานได้ตามปกติแล้วเหมือนกันนะครับ
ตั้งแต่วันที่ได้พบเธอ
เดี๋ยวรอเครื่องสักครู่นะครับ ตอนนี้เครื่องก็ใช้งานได้เรียบร้อยนะครับ เปิดติดขึ้นภาพนะครับผม ข้อมูลทุกอย่างยังอยู่เหมือนเดิมนะฮะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูในจุดที่ เสียนะครับกันเลยดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดบอร์ดวิวให้ดูก่อนนะครับ บอร์ดวิวของเครื่องรุ่นนี้นะครับ ก็จะเป็น แบบนี้นะฮะ อันนี้คือหน้าตาการจำลองตัวบอร์ดวิวนะครับ ก็คือตัว จำลองตัวเมนบอร์ดนั่นเองนะครับหน้าตาตัวเมนบอร์ดเป็นแบบนี้นะฮะ นี่ ทางด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับ อันนี้เป็นหน้าตาตัวเมนบอร์ดนะครับ แล้วก็อันนี้จะเป็นเหมือนพิมพ์เขียวนะครับ ของตัว บอร์ดรุ่นนี้นะครับ ก็จะมีช่องใส่ตัว SSD นะครับ มีแรมนะครับ มี CPU ตรงทางด้านนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับซ็อกเก็ตตรงนี้จะเป็น ตัวที่ เป็นตัว รับไฟตัวพอร์ตที่มาจากอะแดปเตอร์ครับ จะเข้ามาตรง J7000 ตรงทางด้านนี้นะฮะ ทีนี้มาพูดในเรื่องของ ชุดไฟเขียวส้มนะครับว่า ผ่านลายตรงไหนมานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงทางด้านหลังตรงทางด้านนี้นะครับ ด้านหลังตรงนี้นะครับอยู่ตรงทางด้านนี้ ชุดนี้จะมีชุดที่เป็น ชุดไฟที่จะไปเปิดการทำงานของ ตัวไฟเขียวส้มนะครับ เขาจะชื่อว่า SMC BC ACOK นะครับ ตรงทางด้านนี้นะครับ ชุดไฟนี้จะต้องมีไฟ 3.3 นะครับหรือ 3.42 นะครับเข้ามานะครับ ชุดนี้ก็จะได้รับคำสั่งมาจากตัว SMC นะครับซึ่งก็คือ U 5000 นั่นเองนะครับชุดนี้จะเป็นตัวเปิดการทำงานของการชาร์จนะครับการชาร์จไฟชาร์จเข้าไม่เข้านะครับมาจาก ตัว SMC นั่นเองนะครับแล้วก็ชุดไฟที่ไปเปิดการทำงานของไฟ 5 โวลต์ก็ ผ่านจากตัว SMC ด้วยเหมือนกันนะครับแล้วก็ไฟ 3.3 ด้วยนะฮะ ซึ่ง ชุดนี้นะครับก็จะ มีไฟอยู่ 2 ชุดนะครับ ก็จะมีตัว SID1Y ด้วยนะครับ SID1Y เนี่ยก็ออกมาจากตัว SMC ด้วยเหมือนกันนะครับถ้าชุดนี้ไม่มีไฟนะครับแสดงว่าตัว พอร์ตก็ไม่มีไฟเหมือนกันนะครับเวลาเราเสียบอะแดปเตอร์เนี่ยไฟเขียวส้มก็จะไม่ขึ้นนะครับเพราะว่าตัว SMC กับตัวสายชาร์จเนี่ย เหมือนไฟมันส่งไปไม่ถึงกันนะครับไม่มีการอ่านค่ากัน ตัวอะแดปเตอร์ก็จะไม่ทำงาน นะครับไม่ทำงาน ปล่อยตัวกระแสไฟเข้าไปนะครับ ไฟเขียวส้มไม่ขึ้นตัวบอร์ดก็ไม่ติดนะครับ ชุดไฟก็จะผ่านตัว U7000 นะครับเข้าไปที่ adapter sense นะครับ adapter sense เนี่ยก็จะเข้าไปที่ ตัว J7000 นะครับที่เป็นซ็อกเก็ต ของตัว adapter นะครับนะก็จะเข้าขา 6 ของตัว ซ็อกเก็ตตรงทางด้านนี้นะฮะ ซึ่งตัวเครื่องตรงนี้นะครับไม่มีไฟนะครับออกมาจากตัว SMC นะครับผม ไฟจาก SMC เนี่ยไม่ออกมานะครับแต่ว่าชุดไฟที่ไปเปิดการทำงานของ SMC เนี่ยมาแล้วนะครับก็คือชุดไฟ 3.42 นั่นเองนะครับ ไฟจุด 3.42 ก็คือตัวนี้นะครับ 3.42 เนี่ยเข้าไปเปิด การทำงานของ เข้าไปเลี้ยงตัว SMC เรียบร้อยแล้วนะครับก็คือไฟ 3.42 เข้าไป standby กับตัว SMC ตัวเนี้ยเรียบร้อยแล้วแต่ว่า SMC เนี่ยไม่มีการปล่อยไฟไปให้กับตัวอะแดปเตอร์นะครับทำให้ไฟเขียวส้มไม่ขึ้น ก็คือตัว U7000 เสียนั่นเองนะครับ ถ้าดูจากตัวเมนบอร์ดก็จะอยู่ตรงทางด้านนี้นะครับ ตรงนี้ที่ผมทำการถอดไปแล้วนะครับ ก็จะมีเม็ดตะกั่วนะครับเป็น ร้อยๆเม็ดเลยนะครับจะอยู่ตรงทางด้านนี้ เนี่ย ตรงนี้นะครับ ก็ทำการเปลี่ยนตัวเม็ด SMC ใหม่นะครับ เพื่อที่ให้ SMC นะครับจ่ายตัวคำสั่ง นะครับอันนี้จะเป็นตัวเม็ดที่ถอดออกมานะครับ เพื่อที่ จะให้ตัว SMC จ่ายคำสั่งตัวอะแดปเตอร์นะครับ ให้ไปเปิดหลอดไฟกับตัวอะแดปเตอร์ซึ่ง ไฟเขียวส้มจากที่มันไม่ติดก็จะติดนะครับหลังจากที่เราเปลี่ยนตัว SMC ไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ทำการชาร์จแบตเตอรี่เรียบร้อยแล้วนะครับก็แบตเนี่ยขึ้นมา 92% แล้วนะฮะ เนี่ยเครื่องก็เปิดติดใช้งานได้นะครับหลักๆแล้วก็ทำในเรื่องของการเปลี่ยนตัว เม็ด SMC ไปนะครับสำหรับเครื่องนี้นะฮะ ก็สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับที่ มีเครื่องในอาการนี้นะครับในอาการไฟเขียวส้มไม่ขึ้นนะครับอยากจะส่งซ่อมสามารถส่งซ่อมให้กับทางร้านได้นะครับทางร้านก็จะมีทั้งหมด6สาขานะครับตามห้าง ก็จะมีที่ Mega Bangna นะครับ Terminal Asok Union Mall ลาดพร้าวนะครับเดอะมอลล์บางแคเดอะมอลล์บางกะปิแล้วก็ที่สำนักงานใหญ่ที่ประเวศนะครับถ้าสะดวกสาขาไหนนะครับ สามารถ walk in เข้ามาได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับช่างเป้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ไลฟ์สดงานหน้านะครับเดี๋ยวจะมีงาน ไลฟ์สดอัปเดตให้เรื่อยๆนะครับผมสำหรับวันนี้ช่างเป้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดี